สวัสดีครับท่านผู้ชมที่หัวเคยกันกันซึ่งในวันนี้เราก็จะมาแข่งกับบักแม็กเช่นเคย
เดี๋ยวกูขอเปิดคลิปก่อนเด้อ
ซึ่งในวันนี้ก็มีภาพของบักแม็กเช่นเคย ถ้าอยากดูของมัน
สวัสดีครับวันนี้น้องจะมาทำคลิปเล่นจริงจะกินเจ็บกัน
ก็ไปดูของมันเอา ซึ่งกูแม่งลงคลิปก่อนมันแน่นอนไอ้เสียและแม่งกูก็ตั้งเล่นเก่งกว่ามันแน่นอน
กดละเลย
กูแล้ว
มันทำไมถึงไม่มีเสียง
รับรอง
เอาเลย
บักแม็กมันต้องแพ้กูแน่นอน
เมื่อมาตั้งแปดนิดงาน อาจจะปิงเก็บกู
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
สปริงแคป มางั้นก็ล่อไปตรงนี้เลย
First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric.
สปริงแคปมึงเบิ่งเนาะ
I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
กูรอ มันไปแล้วได้
กูยังรอมันอยู่ห้อง เดิม
I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
ซึ่งใน เวลานี้ผมก็มีเทคนิค
Dude, that makes it feel legit, man.
ใหม่
But I have an even better
เราห้าม ดูสปริงเก็บนาน เกินไป
You're not gonna believe this.
ไม่งั้น
Found one.
เปลี่ยนที่เราจะปลอดภัย
A real one.
เราก็จะตาย เองนั่นเอง
Gotta go, man. Uh, well, well look, it, it's in there somewhere. I, I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man.
ของมึงใส่เป็นสปริงแคปออนยังไง
ของกูก็ยังอยู่ที่เดิม
Uh, hello?
กูก็เห็น
Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
เอ้า กูหายไปอีกแล้ว
Uh, these tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
ได้เลย ซึ่ง เสียงกูเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งสปริงแคปมันจะจำส เก็ตกูทางจอปะเนี่
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
ย
ของกูแม่งให้อัพ โคตรไว
Pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash death
สปริงแคปมัน ก็ไม่เคลื่อนตัวนี่
slash
เฮ้ยสปริงแคป
หว่า
irreparable and grotesque maiming
รอ มันไปโซนเก้า
can occur. First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
เอามันก็บ่ไปว่ะ โอเค
For ease of operation, the animatronics
เอ้า
มันไปแล้วเหรอ แม็ก
are set to turn and walk
มันบ่ได้ไป โซนเก้า พี่มันไปโซนไหนไม่รู้
sound. This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
กูกลัวบอลลูนบอย
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand
ดีเลย
มันกูมัน
crank provided by the manufacturer.
มันเต้นมา
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts
ของกูแม่ง สปริงแคปแม่งไม่เคลื่อนที่เลยแม็ก
around the sides of the suit, providing room to climb inside. Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic
มึงกู กูก็เห็นสปริงแค ป ว้าย
ทำไมของกูมันมาวะ
ของมึงคือจ่ายของกูซะนะบัดนี้
อ้าวกูแพ้บักแม็กเฉยเลย
ยังไงกูก็ต้องโดนจำสเกร์นะคุณฟัง กูไม่เห็นสปริงแคปของกู
ได้เลย
เอา กล้องนี่มันแปลกนั่นเด็ รอนไปโซนแปด
อืม สั่นไปสั่นมา กลัวจังเลย สั่นไปสั่นมากลัวจังเลย
Springtrap มาโซนเก้า โอ้เมื่อกี้ Springtrap
กูต้องเช็ค Springtrap นิดหนึ่ง
มันเพิ่งมาเริ่มใหม่เอง
ต้องเช็ค Springtrap
Springtrap ยังอยู่ที่เดิม เอ้า อ่ารอไปโซนเก้าเหมือนเดิม มันมาโซน กูมักรอมันไปโซนเก้า
กูชอบล่ามันไปโซนแก้วเหมือนกัน
เอาบอลลูนบอยปะค่ะ กูบ่ตกใจได้ไหมอย่างมึงคือตกใจ
ตกใจเสียงของมึง
<laughs> กูบ่ตกใจเลย
ดูกล้องนานเกินไปก็ไม่ดีนะครับพี่น้อง อย่าติดกล้อง เพราะหัวใจเรา มันอาจจะเป็นกล้องได้ กูเล่นมุกเหี้ยอะไรของกูวะ
นี่ไง Springtrap
โอ้ไม่ Springtrap no ไม่ อย่าบอกนะว่า Springtrap จะมา jump scare กู
จริงด้วย
ไอ้เหี้ย กูสาเปิด
อ้ายกูก็ด้วย
ไอ้เหี้ยไม่มีลาพบกัน นั่นดีว่าเราก็จะไม่ cast แต่ไฟในแอมเฟสตีเกมเดียวกันละกัน
ไอ้แม็กบ่ตกใจไอ้แม็กแค่อ้า
นิ่งในวันนี้
เล่นเกมไม้ตีดอกแข่งกันบ่
ใจ
กูเข้าแล้ว
มาเลย ใครจะแพ้ก่อนกัน
มึง <laughs>
<laughs> อย่าอย่าบอกแต่แม็กชีวิตแท้กูก็ตีดอกเก่ง อย่าบอกแต่ในเกมกูก็จะตีดอกเก่งนะ
กากชิบหาย
ไปเลย ไปกันเลย
เอา เดี๋ยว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 กูยังไม่ได้เริ่มเลยมึงรีบไปไหนวะ
ไปเลย
เอาคู่ต่อสู้มึงคือคือของกูเลย
อย่าบอกนะว่าเราเป็นคนเดียวกัน คนเดียวกันทีมเดียวกัน
มึงแพ้ก่อนกูแน่บักเบนงั้นกูขอกูเป็นคนเสิร์ฟเบน
เอา
เอ้า
ไปเลย
กูแพ้ก่อนซัน มันเป็นคนเสิร์ฟ ปั๊บปั๊บ
อ๋อฮะ ไอ้เหี้ย
ปั๊บ ปั๊บ
นี่
ปั๊บ
กระโดดตีอ้าว
ปั๊บ
นี่กูแพ้ไปสองเกมแล้วนะ นี่ พี่หัวร้อน
กูแพ้ไปสองเกมคือกัน
บื้อแม่งโดด
โอ้มันกระโดดตีนะเบนแม่งโคตรไว
ไอ้เหี้ย นี่อ้าวเฮ้ยมันตีได้ไง
โอ้ ปากฮานี่มันก็ตีไวเถอะวะ
อ้าวเฮ้ย ไฟ
เอ้าบ่ทัน
เสิร์ฟชนะเหรออ้า
โอ้โหมันได้หนึ่งมันมันชนะไปหนึ่งตาแล้วมึงกัน เฮานี่เล่นโคตรกากเลย
ไอ้เหี้ยบูมันโดดตีกูเกลียดกันโดดตี นี่
เย้กูชนะเอา
บู เย้
โอ้บักฮานี่แม็กเบื่อมันมักตีระยะไกล
อืมอ่า ไม่
โอ้ มันฮู้สเต็ปกูเบน
ไม่
เอ้าตีบ่ทันนี่
ไม่ ไม่ กูไม่ยอมแพ้
เฮ้ยกูบ่ทันนะ
ไม่
มือซ้ายกูแพ้เบน
ไม่ไม
มึงแพ้ปะ
่
กูแพ้
โอ้โหมิโนจี้หมด
กูก็แพ้บักเคีย
ไม่กูไม่แคปเก็บนี่หรอก กูไม่แคปแม่งละ
มันมีโหมดฝึกซ้อมด้วย กูจะไปฝึกซ้อมก่อน
โอ้ไม่นะกูจะเล่นเกมอะไรดี กูจะเล่นเกมอะไรดี โอเคเกมนี้ละกัน ต่อยคนไหนละกัน ไอ้สัสกูเปลือ เสียงกูกวนตีนชิบหาย มาเลยดิกูอยากต่อยคนระบายอารมณ์
เอาเกมนี้ ในโทรศัพท์ก็มี ลบละแต่กูมีเกมอันนี้
มาดิครับ นี่เบเดเชียนเลสแต่กูอ่ะ คือ
เชียนมาริ
The World ลูโต
เดอะเวิลด์ลูโตก็มา
นั่นมันเรื่องโจโจ้ไอ้สัส นี่เบเดเชียนเลส
ระดับกูมันต้องเล่นนี
แพ้ไปสิ่ ระดับของมึงอ่ะมึงมีเกมนะแต่กูไม่มีไอ้เหี้ย
เป็นกิ๊กมันในเป็นพื้นที่เกมห้าเนี่ย
นี่ บักแม็กมันแคทเกมอนิเมะอยู่
มึงมึงแคทจะมาเอากูยังไม่ได้แคทปะเกีย
นี่เอาดิ Star Platinum The World เลย มันเอาชื่อกูไปใช้นี่หว่า
สองหนึ่ง
มาดิ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นในเกมบูเจนกันนะครับ
ย่าโอ
แล้ววันนี้จะเป็นเพจสี่ร้อยตัว
โอล่าป้ามึง
แล้วมีเยอะมากเห็นไหมภาพในจอของผม
มึงแค่
มีหลายอนิเมะมากเลย
<laughs> มึงทำเหมือนมึงแคทนะ
ไม่รู้ไม่งั้นก็ลูฟี่โงโกน นารูโตะ
ถั่วดำ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์
<laughs>
อ่ะ
มามา
อันนี้เราจะมาอัดถั่วดำคนบางคน
อัดถั่วดำกูเหรอ
เปล่าตีมึงนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไม้แป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ย โอล่าไม่ใช่โอล่า
เห็นไหมเย้ผมแดงไอ้โปเกมอนก็มาเว้ย มันมาได้ยังไง
แต่กูเนี่ยจะตายได้ยังไง โอ้โห Star Platinum อีกแล้ว
อย่างอย่าง ยำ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 
ทำไมมึงชอบพากเสียงแบบนี้กับกูจังวะ
อู้ อู้
อือ
อู้ อู้
อือไม่ครับมาเฉย
ไม่ใช่ อู้ อู้
อืออือนี่
โลบอกละไอ้สัตว์
ตีอ๋อ
อ่าเราก็เริ่มเกมกันนะครับ
เกือบแตกไหมล่ะ
ผมจะปิดเพลงนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์ไหมล่ะมึงกูผลักแตกเลย
เราก็จะเข้าไปในโหมดเล่นสามตัว
ไม่ได้เจอบักตุดิกนานแล้วแม่
ช่างมันเถอะหน้าแตกอะ
ช่างมัน
ตัวที่เราจะมาเล่นนะก็คือเฮ้ย
ช่างมันทำอะไรวะ
กูมีตัวใหม่ตัวไหนวะ โอ้ยมันมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาวะนี่
บักตัวนี้มันก็ไม่ได้ลงคลิปโดนคือกูที่แม่งแทบไม่ได้ลงคลิปมาเป็นปีแล้ว
ตัวอะไรวะ ไม่เคยเล่น
โลล่า หมูตายสัตว์ อือฮะ เมติเชียนเลดอีกแล้วไอ้กาก กูอะคนเทพแต่มึงอะคนกาก แม่งกูแค่แต่ไฟแอมเฟตี้อย่างเดียวเลยช่วงนี้ แต่ถามว่าผมเนี่ยโหลดมันได้ยังไงเหรอ โดยที่ไม่เสียตังค์เลยสักบาทแต่ต้องโหลดเนือนนะภาคสาม ไอ้เหี้ยกูจะมาสอนโหลดหรือว่าอวดเก่ง
ไอ้กีโม
ขี่โม้พ่อสิ
ด่าพ่อกูวะ
ไม่เปล่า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  ดูนั่นก็ซิลล่าบุกโลก
ไม่มีก็ซิล่าเนี่ย
ไม่มีก็อดซิลล่าแต่มีแต่ตัวเหี้ย
มีแต่มึงแหละอีเหี้ย
นี่ วันเกิดกูกูเพิ่งไปยิบแผลมา
มันเกิดมึงตรงไหน
ถ้าบักตอนนี้ลงดูคลิปกูนะ กูจะลงแล้วเอาไปให้มันดู ว่าเพื่อนซีมัน
หัวแตกมาตะบักเอ้า
ใช่แล้วกูโดนยิงซุ่มสไนกูน่าจะตายไปตั้งนานแล้ว <laughs> ยิบแค่สองแผลเอง โอลาโอลาโอลานี่แม็กกูชอบดานี้ที่สุดเลยเพราะว่า กูกูยิงพักไป แม่งคือแบบกูชอบต่อยซึ่งซึ่งหน้านะ กูชอบต่อยอย่างสิแบบว่าบูมีพักล้มนะ โจรา ซาวาร์โต
ไม่มีตัวใหม่อัปเดตมาวันเป็นรอรอรอไปนะ
แม่ ครับ อืมโอ้โห กำแพงบานเนี้ย อ่า
นี่ตัวต่อไปของกู
อ่า
โคตรโหดเบน
มึงแคทของมึงไปถึงแม็ก
เอ้าของกูมันมันเบิดแล้ว
ยา
เฮ้ยเบนขนาดท่าตีแม่งโคตรโหดเบนมึงดูป๊อปป๊อปป๊อป
พลัง กูได้ดวงใหม่แล้ว คลิปนี้ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ไม่อย่างนั้นมันก็นานเกินไปถ้าไม่นานเกินไปมันก็ชักว่าวนาน